ครับกลับเรียนพี่น้องประชาชนครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับในการ รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับโดยเฉพาะจากสื่อสังคมออนไลน์นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลนะครับโดยเฉพาะที่เป็นข่าวที่สร้างความสับสนนะครับในลักษณะข่าวปลอมนะครับต้องขอเรียนว่าธรรมชาติของข่าวปลอมนะครับ มักจะหยิบยกประเด็นที่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจของสังคมนะครับเป็นประเด็นร้อน หรือว่าเรียกว่า hot issue นะครับในภาษาอังกฤษนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเด็นร้อนในสังคมของเราตอนนี้ก็คือ โรคโควิด -19 ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการ ปล่อยข่าวนะครับเท็จบ้างจริงบ้างนะครับเข้ามาในสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องในเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับอาจจะมีการโจมตีในเรื่องการฉีดแล้วมีอาการแพ้มีอาการ มีผลกระทบต่อร่างกายนะครับจนไปถึงชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เสพสื่อเสพข่าว อย่างมีสตินะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการนะครับโดยเฉพาะสบคหรือกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือฟังจากคุณหมอนะครับที่มีหน้าที่โดยตรงที่เกี่ยวข้องในการให้ข่าว ครับสำหรับความผิดของผู้ที่นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จนะครับนำข่าวปลอมเข้าสู่ระบบนะครับและทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความตื่นตระหนกนะครับเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 2 นะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับสำหรับผู้ที่ส่งต่อข้อมูลนะครับหรือเรียกว่าแชร์นะครับโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จเนี่ยนะครับก็จะมีความผิดไปด้วยนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุ 5 นะครับอัตราโทษเท่ากันเลยนะครับก็คือจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเตือนผู้ที่ไม่หวังดีนะครับก็อย่าได้ทำนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อยู่แล้วนะครับและยังจะมาซ้ำเติมด้วยการ สร้าง บิดเบือนสร้างความสับสนสร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็สุดท้ายต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับขอบคุณครับ